สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับ วันนี้รายการ sabai trips จะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวที่ตาดแส้หลวงพะบางกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับ จะมีซุ้มขายของในริมถนนอยู่นะครับ ใครสามารถไม่ซื้ออาหารมาแต่ตัวเมืองก็สามารถเติมเสบียงตรงนี้ได้นะครับ ก็มีร้านอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าที่นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะซื้อตั๋วเพื่อจะข้ามไปที่ตาดแส้นะครับ คนละ สิบห้าพัน กีบนะครับ
มีชูชีพ
ค่า
ระวัง
ข้ามเรือนะครับ
ว่ายน้ำเป็นยังนี่
นี่ครับ น้ำก็จะเป็นสี สีแบบนี้เลยครับ สีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ เราไปช่วงหน้าฝนนะครับ
แอบไปเหรอ บอกไปอีนางบอลไพ่บอลมันเออบอกให้เขามันนี่เลยไทยมุก ให้แลมกินมัน คิดเนื้อเสือมากินมันซื้อๆสบกิน กินเนาะคอยกินเก็บเขียวแล้วเนี่ย เออเออจะได้กิน
ตอนนี้ผมกำลังนั่งเรือไปเที่ยวน้ำตกตาดแส้นะครับ ตอนนี้เราเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆแล้วนะครับ สวยมาก น้ำตกตาดแส้
ถึงแล้วครับ ทางขึ้นน้ำตกตาดแส้นะครับ มันจะ
เดี๋ยวท้าก่อน
บรรจบกับน้ำคานพอดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ
โอ้ถ้าแปดเป็นเลยนั่น
ประวัติของน้ำตกตาดแส้ก็คือ
ไปอยู่เยอะมึงดูดฟ้าแต่ว่าแฟนไว้มันยังล่าบ่ได้
สมัยนู้นจะมีเจ้าก็คือมาสำรวจ บริเวณป่าแห่งนี้นะครับ แล้วเขาก็ขี่ม้ามา แล้วขี่มาถึงลำห้วยนี้พอดี แล้วแส้ก็เลยตก จากมือของ อ่าเจ้าของม้า เจ้าของม้าก็เลยตามแส้นั้นมา แล้วก็มาเห็นน้ำตก น้ำตกแห่งนี้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าน้ำตกตาดแส้นะครับ
เราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกตาดแส้นะครับ ค่าเข้าก็คือสิบพันกีบนะครับ ค่านั่งเรือข้ามมา ที่น้ำตกตาดเขาจะคิดสิบห้าพันกีบนะครับ ขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ สวยงามมากครับ อืม ตรงนี้ก็คือ ครก ตำข้าวบูรามบูฮานนะ ภาษาลาวเขาที่เรียกว่าบูฮาน สวยมากครับ ตรงนี้จะมีสะพานให้เราเดิน ชมความสวยงามของน้ำตกนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะให้คนอาบน้ำได้ด้วยครับ อย่าเพิ่งกระพริบตานะครับอย่าเพิ่งเลื่อนกล้องไปไหนนะครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับ สวยงามมากครับ น้ำตกตาดแส้ อ๋อตรงนี้สามารถเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้ สวยมากครับน้ำตกตาดแส้ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับน้ำตกตาดแส้ นี่เราจะมาทางที่ คนอื่นไม่มากันนะครับโอ้มีเถาวัลย์ มีเถาวัลย์ด้วยนะครับ สวยมากครับน้ำตกตาดแส้ น้ำจะแรงมากครับ มาช่วงนี้ เป็นช่วงที่น้ำหลาก น้ำตกจะสวยมากครับ ถ้ามาช่วงช่วงฤดูอื่นนี่คือ เอ่อไม่มีน้ำนะครับอย่าง อย่างเช่นช่วง เอ่อ เดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ด จะไม่มีน้ำเลยนะครับ สวยมากครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีซิปไลน์ให้เล่นด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถเล่นน้ำได้ครับ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงน้ำตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ นี่มีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องระวังคอยระวังด้วยนะครับ อาจจะลื่นนะครับ เราจะขึ้นเดินป่ากันนะครับ <laughs> ข้างบนเขาบอกว่าสวย สวยกว่าข้างล่างนะครับ นี่ครับมันเป็น ทาง ที่เขาไม่ได้ลาดยางนะครับเป็นทางแบบ ทางชาวบ้านนะครับ นี่ครับ มาถึง ตรงนี้น่าจะจบแล้วนะครับ สวยมากครับ ถ้าใครไม่มาช่วงนี้ก็คือน้ำจะไม่มีแล้วนะครับ น้ำจะเป็นน้ำห้วยแล้วอ่าลำธารธรรมดา นี่ ตรงข้างล่างก็คือเรา ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะครับ จบแค่นี้แล้วครับ ไปดี Sorry.
เรียนกับนักการใต้คนของงานไม่รู้นะเรียนนักการใต้คน ตั้งเลย เรียนนักการใต้คนเด้อพวกตกพญานาค
อ่าคือว่าเป็น
ตกพญานาค เนาะ เรียนนักคนคน
ขากลับเราก็นั่งเรือเหมือนเดิมนะครับ วิวโดยรอบนะครับ สปป.ลาว สวยงามมากครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับ มาใหม่นะครับ คุยกับเพื่อนว่าเดือนเมษาจะมาใหม่นะครับ ก่อนจากกันไปผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย